สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิทยุติดรถยนต์ รุ่น 7509 ค่ะ รุ่นนี้รองรับทั้งระบบ Android และ iOS นะคะ รองรับการเชื่อมต่อแบบ USB บลูทูธ AUX FM และ SD Card ค่ะ ภายในกล่องมีวิทยุให้ 1 เครื่องนะคะ มีคู่มือการใช้งานค่ะ มีรีโมทปลั๊กวิทยุนะคะ ปลั๊กวิทยุสามารถเชื่อมต่อลำโพงได้มากกว่า 4 ตัวเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งในบ้านและรถยนต์ค่ะ หากใช้งานในบ้าน เพียงเชื่อมต่อกับ switching adapter แบตสำรอง 12 โวลต์ก็สามารถใช้งานในบ้านได้เลยนะคะ วิธีเปิดนะคะ กดปุ่มนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีช่องเสียบ USB 2 ช่องค่ะ รุ่นทั่วไปมีเพียง 1 ช่องเท่านั้นนะคะ สามารถเสียบ USB พร้อมชาร์จมือถือได้เลยนะคะ มีปุ่มกดรับวางสายค่ะ สามารถคุยผ่านตัวเครื่องได้เลยค่ะ มีนาฬิกาในตัว มีไฟ LED สวยงามนะคะ มีช่องวางโทรศัพท์ค่ะ สามารถยืดได้เยอะนะคะ มีวิทยุในตัวนะคะ วิทยุเรานะคะ รับสัญญาณได้ดีค่ะ ไม่มีเสียงรบกวนนะคะ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ มี EQ ในตัวสามารถปรับระบบเสียงเบสกลางแหลมได้ค่ะ มีระบบสเตอริโอและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ หากลูกค้าต้องการวิธีการตั้งค่าระบบนาฬิกา ระบบเสียง ระบบไฟสามารถทักแชทขอวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ มีบลูทูธในตัวนะคะตัวนี้บลูทูธเราเสถียรนะคะ เชื่อมต่อง่ายค่ะ เพียงลูกค้านะคะ กดโทรศัพท์ค้นหานะคะ ชื่อบลูทูธชื่อว่าคาคิดนะคะ ลูกค้ากดเชื่อมต่อได้เลยค่ะเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะคะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกัน 1 ปีนะคะ ร้านเรามีพนักงานฝ่ายเคลมดูแลหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ